คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษครับท้ายสุด วันนี้ครับ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยจอกนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยจัดทำคลิปท้ายสุดฉบับปรับปรุงแก้ไขนะครับ เราทำมาแล้วครั้งหนึ่งในการสรุปสามตัวบนสองตัวล่างนะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวผมอาจารย์จะไล่เรียงสรุปเลยนะครับ วันนี้จะสรุปสามตัวบนสองตัวล่าง เลยครับสามตัวบนเราได้มาแล้วอันนี้เป็นการใช้บินกระทบชนร้อยสูตรนะครับ ท่านเป็นสมาชิกที่ติดตามช่องเราก็คงทราบดีว่าเป็นยังไงบินกระทบชนร้อยสูตรจัดเรียบเรียงใหม่นะครับได้เป็นตัวเลขเหล่านี้แหละครับ เราก็จะเป็นคร่าวๆในกรอบกว้างๆนะครับ นี่ครับ นี่คือสามตัวบน แล้วก็จะมีสองตัวล่าง เดี๋ยวผมจะให้ลองพิจารณาดูนะครับ มีสามตัวบน ทิ้งภาพนิ่งไว้สักหน่อย แต่ที่สำคัญไอ้นี่ก็คือใช้บินกระทบชนร้อยสูตรนะครับแนวทางการวิเคราะห์โดยใช้บินกระทบชนร้อยสูตรจากคอมพิวเตอร์ สามตัวบนเราได้เป็นตัวเลขดังนี้ครับ เก้า สาม ห้า หนึ่ง หก แปด สอง เก้า สาม ห้า หนึ่ง หก แปด สอง เผอิญเราไปจัดสูตรเล็กๆนะครับปักหลักสิบบนนะครับเป็นเลขหนึ่งกับเลขสอง นะครับเลขหนึ่งกับเลขไม่ใช่สิครับเลขหนึ่งหลักสิบเลขสองหลักหน่วยนะครับอาจารย์ก็เลยมาจัดเรียบเรียงอย่างนี้นะครับก็คือเอาหนึ่งไปจับเป็นหลักสิบกับทุกตัว แล้วก็เอาทุกตัวมาจับกับเลขสองเป็นหลักหน่วย ตามที่ท่านเห็นบนภาพนี่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด เก้า สอง สาม สอง ห้า สอง หก สอง แปด สอง นี่คือสองตัวบนนะครับ กันไปที่ เก้า สาม เก้า ห้า สาม ห้า ส่วนสามตัวบนอาจารย์ก็จะเอาเลขสามเป็นหลักร้อยนะครับไปจับกับหลักสิบกับหลักหน่วยสองตัวบนเนี่ยเอาหลักหลักเลขสามหลักร้อย ปักหลักไปที่ตรงนี้ครับกับเลขเก้าลองดูครับจะเป็นยังไงก็จะเป็นสาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ห้า สาม เก้า สอง เก้า หก สอง เก้า เก้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า นะครับ ไอ้นี่คือสามตัวบนไอ้นี่คือแนวทางแรกคือแนวทางการวิเคราะห์แบบใช้บินกระทบชนร้อยสูตร เดี๋ยวสักครู่ไปดูสองตัวล่างเรามีสองแนวทางครับอีกแนวทางหนึ่งจะเป็นการใช้สูตรย่อยๆนะครับแผ่นนี้ อันนี้คือสามตัวบนแผ่นย่อยๆคือสูตรแต่ละหลักนะครับสูตรหลักร้อยบนสิบบนหน่วยบนสูตรเด่นบนสูตรวิ่งบนนะครับเด่นคู่สามตัวบนครบสองตัวบนอย่างเงี้ยเอาสูตรพวกนี้มาสรุปเป็นตัวเลขสักสามสี่ชุดแล้วกันนะครับอันนี้คือไม่เยอะชุดนะครับน้อยชุด เป็นรองเป็นตัวเสริมตัวนี้เป็นตัวหลัก โอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูสูตรปลีกย่อยมันจะได้เป็นตัวเลขไหนตรงกันหรือเปล่าแล้วมาเทียบชนกัน เราควรจะเน้นตัวไหนนะครับ อันนี้ขออนุญาตจดไว้ก่อนนะ อันนี้เขาบอกให้วิ่งหนึ่ง สอง แล้วตัวนี้จะเป็นเก้า สาม ห้า หนึ่ง หก แปด สองโอเคนะจดไว้ก่อนนะสามตัวบนตรงกันนะ โอเค เอาสามตัวบนก่อน สักครู่นะครับสักสามสิบวินาที คราวนี้เราก็จะมาดูตัวนี้ครับสูตรปลีกย่อยการจะปักหลักนะ ทีนี้จะปักหลักถ้าปลีกย่อยปักหลักเป็นยังไง มาชมกันครับ เอาง่ายๆเอาไม่กี่ชุดเนาะ เราเอาหลักไหนก่อน หลักสิบบน ได้เลขอะไรครับหนึ่งสองเก้า หน่วยบนได้เลขสองห้าหก สิบบนนะครับหนึ่งสองเจ็ดสูตรที่หนึ่งสถิติหกงวดสูตรที่สอง เก้าหนึ่งสองสถิติห้างวดชนกันที่หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองเจ้าหนึ่งกับสองเป็นหลักรองเป็นเลขเก้านะครับ หนึ่ง สองเป็นหลักรองเป็นเลขเก้า ส่วนหน่วยบน หก สอง ห้ากับสอง ห้า เจ็ดจะเอาสองกับห้าเป็นหลัก หก คือตัวรอง ลองดูนะครับเพราะฉะนั้นเราจะสองหลักนี้ก่อนส่วนหลักร้อย เอาแค่สามกับเก้า ชนกันสูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง สาม เก้า ศูนย์ หกงวดสถิติ เก้า สอง สาม ห้างวดสถิติชนกันที่เลขสามกับเลขเก้า เอาละครับได้สามหลักแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะลองเขียนดู เขียนตรงนี้เลยนะครับ ร้อยบน เลขสาม เลขเก้า สิบบน หนึ่ง สอง เก้าตามลำดับนะครับหน่วยบน สอง ห้า หก จับเป็นชุดนะครับอาจารย์จะจับเป็นชุดชุดละชุดชุดสองตัวบนก่อนนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สอง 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 ห้า สอง หก เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก เรียบร้อยครับทั้งหมด เก้าชุดนะครับถ้าเกิดเป็นสามตัวบนอาจารย์ขออนุญาตเอาเลขสามไปจับ กับตัวนี้นี่แหละครับ ก็จะได้เป็น สามหนึ่งสอง สามหนึ่งห้า สามหนึ่งหก สามสองสอง สามสองห้า สามสองหก สามเก้าสอง สามเก้าห้า สามเก้าหก นะครับแล้วก็จะเป็น เก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งหก เก้าสองสอง เก้าสองห้า เก้าสองหก เก้าเก้าสอง เก้าเก้าห้า เก้าเก้าหก เรียบร้อยครับ ทีนี้เราจะเน้นตัวไหนนะเอามาชมกันสักหน่อยสิเราจะเน้นตัวไหนดีครับเอามาดูกัน ตัวไหนมันตรงกันบ้างกับไอแผ่นต้นฉบับมัน หนึ่งสอง หนึ่งห้า เก้าสอง หกสอง เก้าสาม มีไหมครับหนึ่งสอง มีครับ หนึ่งห้ามี เก้าสอง สองเก้ามีครับ หกสอง สองหกมีไหมครับ มีสองหก เก้าสาม สามเก้ามีไหมครับในนี้ไม่มีครับโอเคเราเน้นสี่ชุดทั้งนั้น ส่วน สามตัวบน นะก็ขอเป็นเน้นนี่ครับ เน้นนี่เลย หกชุดนี้ เรียบร้อยครับสามตัวบนเดี๋ยวไปดูสองตัวล่างกัน ถ้าอยากดูภาพนิ่งนะครับอาจารย์จะแคปไลน์ไว้ที่ เค ที วี Channel นะครับ ไลน์ ไอ ดี ตัวนี้ในห้อง ไลน์ Group นะครับเข้ามาได้ฟรีครับไม่เสียค่าบริการ เอาละครับไปดูสองตัวล่าง สองตัวล่างดูตรงนี้ไว้ก่อนครับนี่คือภาพรวมนะภาพรวม วิ่งได้แปดสี่นะครับแปดสี่หกเก้าห้าหนึ่งศูนย์นี่บินร้อยศูนย์ จัดเป็นตัวเลขได้ตามนี้แหละครับสี่แปดหกแปดเก้าแปดห้าแปดหนึ่งแปดศูนย์แปด สี่หกสี่เก้าสี่ห้าสี่หนึ่งสี่ศูนย์นะ กันไปที่หกเก้าหกห้าเก้าห้าตัวนี้เราก็เน้นไปที่สี่แปดหกแปดห้าแปด สี่หกสี่หนึ่งแล้วก็หกเก้า สี่กับแปดเป็นตัววิ่งครับนี่คือสองตัวล่าง อันนี้ใช้แนวทางการวิเคราะห์วินร้อยสูตร แต่ถ้าเป็นชุดอีกชุดหนึ่งชุดเล็กชุดล่าสุดนะครับ ไปดูกัน อันนี้วิ่งวิ่งไปที่แปดสี่ ไปที่แปดสี่ หกเก้าห้าหนึ่งศูนย์ เอาละครับ สูตรปลีกย่อยทีนี้ ของตัวนี้เราได้เป็นตัวเลขไหน หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งสามสี่ หนึ่งชนกันหนึ่งเป็นหลัก แต่ มันมีวิ่งเลขสี่ อาจารย์ก็เลยเอาเลขสี่มาใส่ตัวนี้นะครับเป็นสี่หนึ่ง สี่หนึ่งแล้วตัวไหนมาใส่อีกครับสี่หนึ่ง สี่หนึ่งหกแล้วกันเนาะเอาสี่หนึ่งหก เพราะฉะนั้นหลักสิบนี้เราจะใช้เป็นสี่หนึ่งกันไว้ที่หก หน่วยล่างแปดหนึ่งสาม กับแปดหนึ่งสี่มีแปดกับหนึ่งชนกัน แปดกับหนึ่งชนกัน เอาตัวไหนมาใส่ตัวหนึ่งครับ เกรงว่านะ เอาสี่มาใส่ตัวหนึ่ง เกิดเป็นเลขเบิ้ล นี่เอาแบบนี้ไปเลยเอาแบบนี้ไปเลยสวยๆงาม นะเลขสี่นี่มาบนมาล่างก็ไม่รู้ลองดูเอา ข้างบนข้างล่างละแปดหนึ่งหกกับแปดหนึ่งสี่ไอ้นี่คือแนวทางการวิเคราะห์แบบสูตรปลีกย่อย นะครับเพราะฉะนั้นสิบล่าง เราได้เป็นเลขสี่หนึ่งหก หน่วยล่าง ได้เป็นเลขแปดหนึ่งสี่ จัดตรงๆเลยครับไม่มีอะไรมากมาย สี่แปด สี่หนึ่ง สี่สี่ หนึ่งแปด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หกแปด หกหนึ่ง หกสี่เรียบร้อยครับนี่คือสองตัวล่างจะเน้นตัวไหนตรงกันบ้าง ไปชมกันครับ แผ่นนี้มีสี่แปด หกแปด ห้าแปด สี่หก สี่หนึ่ง หกเก้านะครับ สี่แปดตรงกัน สี่หนึ่งตรงกัน สี่หก หกสี่ครับ หกแปด แปดหก ห้าแปดไม่มีครับหกเก้า เก้าหกไม่มีเหลือสี่ชุดครับ เอาละครับ สี่แปด สี่หนึ่ง หกแปด หกสี่ อันนี้คือชุดล่าสุดนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอให้ท่านโชคดีในวันนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย